สวัสดีทุกคนนะฮะขอต้อนรับสู่ช่อง feenfin นะฮะวันนี้อยู่กับผมฟินมนัสนะครับกับ CB สีแดงแล้วก็น้องมิกนะฮะ CB สีน้ำเงินเดี๋ยวขึ้นช่องน้องมิกไว้ให้เปิดแล้วใช่ไหมช่อง <laughs> นี่โอ้โห มากี่ทีก็หล่อเหลาเอาการแต่งเต็ม จัดจ้านในย่านนี้จริงๆ ตัวแรงตัวแรงย่านบางซื่อนะฮะก็เดี๋ยววันนี้เราออกไปขี่รถเล่นกันเห็นข่าวเขาออกนะบอกว่าวันนี้ถนนโล่งโล่งจริงว่าไม่รู้เดี๋ยวออกไปขี่รถเล่นกัน ไปพิสูจน์ไปพิสูจน์อึ๊บ วันสงกรานต์ทั้งทีนะฮะถนนโล่งๆแบบนี้เราก็ต้องออกไปขี่รถเล่นใช่ไหมฮะ โอ้แต่ชุดเราแบบได้มากเลยนะชุดเราพร้อมไหมมากเลยนะ แขนสั้นขาสั้นนะฮะ ใจสู้จริงๆไอ้ทหารคนนี้ดูดิ ตอนนี้อุณหภูมินี่35องศานะฮะแดดแรงมากแดดโคตรแรงเลยแล้วดูน้องมิกดิ สำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยว ผมกับน้องมิกนะครับจะไปขี่รถเล่นกันเพราะว่าเห็นว่าถนนโล่งนะฮะเราจะขับไปที่แถวแถวที่คนเล่นน้ำนะครับคือผมมาชอบไปดูนะฮะว่าในแต่ละปีเนี่ยเขามี กิจกรรมอะไรยังไงกันนะฮะไม่รู้ว่าผมไม่เล่นนะผมไม่เล่นแต่ว่าผมมาชอบดูนะครับว่ามีชาวต่างชาติมาเล่นไหมอะไรไหมโอ้โหแต่ว่าวันนี้ถนนโล่งจริงดูดิคนโล่งเลย ถนนโล่งมาก ไป ตอนนี้น้องมิกตามอยู่ข้างหลังผมนะฮะถ้าได้ยินเสียงปุ้งปังปุ้งปังไม่ใช่เสียงรถผมนะเป็นรถน้องมิกนะครับ โอ้โหดูถนนนี่สิครับ มันโล่งอะไรเบอร์นั้น โอ้โหอะไรยิงอะไรกระเด็นมาใส่หมวกผมเนี่ย โอ้แต่วันนี้รถโล่งจริงนะครับพอดีผมเห็นจากในข่าวเขาบอกว่า ช่วงนี้นี่แบบเป็นวันเวลาดีๆของชาวกรุงเทพที่ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะฮะเพราะว่ารถมันโล่งมาก ติดแค่ไฟแดงแค่นี้แหละ ถนนโล่งๆเราออกมาขับรถกินบรรยากาศกันนะฮะ
ดูอะไรนะ
โอ้โห เสียงมันโคตรดังเลย วันนี้เดี๋ยวเราจะขับกันไปเรื่อยๆช้าๆกินลมชมวิวนะเขาเรียกว่าขับรถเอาบรรยากาศนะครับสุดยอด ยิงดุเหลือเกิน
โคตรดังเลย
ดังมากนี่เราก็มาอยู่ที่ถนนราชดำเนินกันแล้วนะ วู้ฮู้ถนนโล่งจังสวยดี ไป อ้าวถนนโล่งจะติดไฟแดงซะแล้ว แหม่โอ้โหมีโล่งนี่หว่าอะไรกันครับเนี่ย รถติดอะไรเนี่ยแหม่ถนนประเทศไทยนี่สวยเหมือนกันนะบอกเลย ดูดิมองไปก็เห็นแบบความเป็นไทยอนุสาวรีย์
ไม่ได้ร้อนแดดนะร้อนไอ้เนี่ยพัดลมมัน
ร้อนนี่ก็ดูใส่ขาสั้นมาโอ้โห พัดลมพัดลมออกมาแสบขาไปสิโอเคฮะก็ตอนนี้มาอยู่ ใกล้กับตรอกข้าวสารมากๆแล้วนะครับโอ้แต่ต้องบอกว่าปีนี้คึกคักมากนะครับคึกคักมากระหว่างทางที่ขับมานี่นักท่องเที่ยวเยอะมาก
เมื่อกี้เอาผู้หญิงตกใจเลย
ตกใจเลยพี่ยังตกใจเลย
โคตรดังเลยโอ้
<laughs> ผมจำได้ว่าปีก่อน รถไม่ได้เยอะขนาดนี้นะปีก่อนผมมาขับเข้ามาทีนึงผมจำได้ ไหนดูซิดูซิดูซิ ปีนี้เขาน่าจะ จัดใหญ่จัดเต็มกันแน่เลยอ่ะกั้นถนนกันขนาดนี้เลยนะครับ ก็ยังไม่เห็นคนที่จะแบบเล่นกันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับแต่ว่า รอบๆนี้คือเห็นพ่อค้าแม่ค้านี่เตรียมขายของกันเยอะมากนะฮะด้วยความที่ตอนนี้มันน่าจะเพิ่ง 11 โมงมั้งคนก็เลยยังไม่ได้เล่นอะไรกันนะครับแต่ว่าพ่อค้าแม่ค้านี่แบบเตรียมขายของกันเยอะมาก เต็มตลอดสองข้างทางห้ามเลี้ยวด้วย ห้ามเข้าหมดเลยอ่ะโอ้ยปีนี้กั้นเยอะมากปีที่แล้วผมจำได้ผมยังขับเข้าไปได้นะครับ นี่สินะประเทศไทยทุกคนดูข้างหน้านี้สิครับสวยไหมสวยไหมสวยไหมสวยใช่ไหมล่ะ หมายถึงนักท่องเที่ยวเหรอไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยสิครับ โคตรสวยเลย วู้ฮู้ ไม่ค่อยได้เห็นวิวแบบนี้ตอนเช้าๆสักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าปกติเราพวกบรรดาเหล่าบิ๊กไบค์จะมาแถวนี้เฉพาะตอนกลางคืนเลยอย่างเดียวเลย โอเคตอนนี้ผมพยายามวนมาอีกฝั่งหนึ่งของตรอกข้าวสารนะครับเพื่อที่จะได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า เป็นยังไงนะฮะตรอกข้าวสารปีนี้แล้วก็ถนนปิดสองฝั่งจริงไหม โหดูดิ คนเยอะมาก ยังไม่เที่ยงเลย ผมจำได้เมื่อปีที่แล้วผมมานะมันไม่ได้ขนาดนี้นะครับทุกคนครับตอนนี้นะฮะเราเข้ามาที่ตรอกข้าวสารแล้ว ตรอกข้าวสารปี 2024 โอ้ เอาจริงๆนะครับถ้าให้แนะนำนะ อย่าขับรถเข้ามานะครับใครที่อยากจะขับรถมาเที่ยวมาดูชมเทศกาลบ้านเราตอนนี้นะครับ อย่าขับเข้ามาเลยเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาให้รถเข้ามาได้โดยปกติหรือเปล่านะฮะ <laughs> ว้าว คือผมไม่แน่ใจว่าปกติเขาให้รถเข้ามาได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าอันนี้อยู่ๆเราก็ขับเข้ามาตามรถคันอื่นเข้ามา เขากั้นถนนนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอ้โหแต่ว่า คนเยอะมากนะฮะปิดถนนกันอลังการงานสร้างมาก <laughs>
โดนน้ำเย็นเลย โอ้
โห คึกคักมากผมว่าตอนเย็นนี่น่าจะ คึกคักกันแบบสุดๆนะฮะ ผมไม่แน่ใจเขามีกฎหมายควบคุมในการจำหน่ายแอลกอฮอล์หรือเปล่านะครับแต่คิดว่าไม่น่ามีมั้ง ควบคุมไม่น่าได้อะสถานที่แบบนี้ ใครมาตอนเย็นๆกลางค่ำกลางคืนก็ ระมัดระวังเรื่องคนเมาทะเลาะวิวาทอะไรกันเอาไว้ด้วยนะฮะแล้วก็ใครที่เมาก็อย่าห้าวไป
ที่อยู่ฝั่ง
ทำร้ายร่างกายกันนะครับไม่เอานะครับ
ของรถเมล์นะครับได้ลงมายังพื้นผิวการจราจรและหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ
โอ้
ลูกค้านะครับที่อยู่ฝั่งสนชนะสงครามนะครับจะให้ความร่วมมือเช่นเดียวกันนะครับ
นี่ไง นี่ไงลีโอเนี่ยขายกันกระจุยกระจายเลย
ในการที่เคลื่อนย้ายนะครับจำหน่ายสินค้าอยู่บนทางเท้าเท่านั้นนะครับ
โอ้โห
โดยพื้นผิวการจราจรเราจะให้พี่น้องประชาชนนะครับได้เดินในพื้นที่
ที่นี่คือตรอกข้าวสาร 2024 นะฮะ
เพราะเราคาดว่าพี่น้องประชาชนน่าจะนะครับมาเล่นน้ำในค่ำคืนนี้นะครับเป็นจำนวนมากเพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะครับ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดามากๆแหม
จากการค้าขายนะครับขอความร่วมมือนะครับ
ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าโดยปกติแล้วเทศกาลสงกรานต์เขาจะมีวิธีหรือว่าเขาเรียกอะไรนะ พิธีกรรมทางศาสนาใดๆบ้างอันนี้ผมไม่ทราบนะครับแต่ว่าขับมาที่ยังไม่เห็นเลยไม่เห็นพิธีกรรมเหล่านั้นเลยนะครับแต่ว่าเห็นการเตรียมในการขายของเห็นพ่อค้าแม่ค้าเห็นนักท่องเที่ยวเยอะมากนะฮะ โอ้โห เม็ดเงินไหลเข้าประเทศไทยเท่าไหร่เนี่ยแม่ สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย แต่ว่าเขาก็ยังเล่นกันไม่เยอะนะครับเพราะว่าตอนนี้มันเพิ่งจะ 11:55 น.นะครับ โอเคตอนนี้เราก็วนออกมารอบนอกที่ถนนราชดำเนินอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ และภาพที่ทุกคนได้เห็นไปเมื่อสักครู่ก็คือนี่แหละ ตรอกข้าวสารปี 2024